สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ Wait and See แนะนำบริหารพอร์ตให้ดี ไม่แนะนำให้ใช้ leverage มากนัก นักลงทุนนะคะ ลงซื้อขึ้นขาย และใช้กรอบระยะสั้นๆทำกำไรเท่านั้น เน้นบริหารพอร์ตให้ดีตามแนวของความผันผวนในตลาดทองคำค่ะ และไม่แนะนำให้ถือครองสถานะ เน้นบริหารปรับพอร์ตการลงทุนให้สมดุลค่ะ สำหรับวันนี้แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยประมาณ สิบ เหรียญ ท่ามกลางความไม่แน่นอนในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลก โดยภาพรวมของตลาดมองเศรษฐกิจโลกจะติดลบ และแบงก์ชาติก็จะมอง จี ดี พี ไทยที่น่าจะติดลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเงินบาทเองก็แข็งค่าเล็กน้อยจากที่มีการมติคงดอกเบี้ยเดิม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ด้านทองคำไทยยังมีความถ่างประมาณ สามร้อย บาท และในช่วงการนำเข้าขนส่งออกของทองคำก็ไม่สามารถดำเนินการได้ตามสภาวะที่ไม่ปกติ และโรงงานผลิตทองคำในต่างประเทศก็ไม่สามารถเปิดทำการได้ และราคาทองคำก็มีความถ่างมากถึง เจ็ดถึงสิบห้า เหรียญโดยประมาณ ขณะที่ทองคำไทยจึงเปิดกว้างระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายกว่า สามร้อย บาท โดยประมาณ ในส่วนของข้อมูลทางเศรษฐกิจบางส่วนยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ข้อมูลที่นักลงทุนให้ความสนใจคือ Employment Claim ในคืนนี้ที่คาดว่าจะออกมาว่างงานพุ่งทะลุ สองแสนสองหมื่นแปดพัน ราย ไปสู่ระดับ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพัน ราย ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ มีการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นอีก สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ตัน ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ปิดปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สอง โดย สอง วันรวมปิดบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากหลังที่ว่ารัฐบาลสหรัฐจะสามารถผลักดันให้สภาพคล่องเกรสลงมติได้ในเร็ววันนี้ ค่ะ และอย่าลืมกลับมาติดตามบุญครองพร Night Report ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ